แก้วนี้มีชื่อว่า Three Tone เมนูนี้ได้ไอเดียมาจากใน
เม
TikTok เนี่ยแหละเท้าความให้ฟังก่อน
ต้อง
เมื่อก่อนมีช่องนอกอยู่ช่องหนึ่งเขาจะชอบทำเครื่องดื่มแบบแยกชั้นซี
เขาจะ F
ตัวเล็กตัวน้อยรวมไปถึงผู้ใหญ่จะแท็กให้เบิ้มทำตาม เราก็ไม่ติดไม่ขัดทำตามให้ดูเลยสำเร็จบ้าง
สับ
fail บ้างปะปนกันไปจนเกิดปรากฏการณ์แท็กพี่เบิ้มกันอยู่พักหนึ่งตอนนั้นคือถ้าทดลองวิทยาศาสตร์ต้องแท็กบังดีเรื่องทำตามเครื่องดื่มต้องแท็กพี่เบิ้มกลายเป็นว่าทำเครื่องดื่มช่องนอกนั้นน่ะเขาปิดคอมเมนต์เลยคนไทยแท็กเบิ้มเยอะมาก
จน ถ้า แล้ว ช่อง คือ
คือใน TikTok อ่ะเราก็จะเห็นคลิปจากทั่วโลกอะเนาะบอกเลยว่าช่วงนั้นเป็นอะไรที่สนุกมากทดลองทำก็ต้องลุ้นว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคนดูก็
บอก คน คน
enjoy ตามหลังจากที่เขาปิดคอมเมนต์เท่านั้นแหละเราก็มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเขาไม่โอเคหรือเปล่าวะจะว่าเราไปก๊อปปี้หรือเปล่าจะรำคาญพวกเราหรือเปล่าเกิดคำถามขึ้นมากมายในหัวหลังจากนั้นก็เลยหยุดทำตามคลิปที่
พอหลัง เรา เขา เขา ก็ หลัง
เอฟ ซี แท็กมีใครจำเหตุการณ์ช่วงนั้นได้มั้งช่วงนั้นสังคม
ยัง ช่วง
TikTok คือดีเวอร์ฝึกทำช่วงทดลองช่วงนั้นแหละ
ได้
ก็เลยได้เมนูนี้มา ก็ต้องขอบคุณช่องนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แท็กที่ทำให้ได้ไอเดียเมนูนี้ขึ้นมาว่าแล้วก็คิดถึงบรรยากาศช่วงนั้นเนาะ
ก็ ว่า
จะว่าไปเมนูเนี้ยรสชาติมันก็ไม่ได้ว้าวมากนะ แต่ว่ามันเป็นสีสัน ถ้าสั่งมาถ่ายรูปคอนเทนต์
ทำ
อัพลงสตอรี่เออแบบเนี้ยได้
เออ
ที่รสชาติมันไม่ได้ว้าวมากเนี่ย
ที่
เพราะวัตถุดิบมันจำกัดเพื่อต้องการให้แยกชั้น แต่รอบนี้ลองใช้โซจูคอมเบรสองุ่นมาผสมด้วย เออรสชาติดีขึ้น ชั้นแรกสีแดงเนี่ยจะใช้เป็นไซรัปสตรอเบอรี่ สิบมิลลิลิตร ชั้นที่สองสีเหลืองจะใช้เป็น
L
เอ็ม ร้อย ผสมกับสไปซ์ เอ็มร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
M
สไปซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชาด้วยเอาเปรี้ยวไปตัดหน่อย
L
ชั้นที่สามสีฟ้าจะใช้เป็นวอดก้าบลูคูราโซแล้วก็โซจูคอมเบโซจู
เบ
สามสิบมิลลิลิตรวอดก้า
L
สิบมิลลิลิตร บลูคูราโซ
L
สิบมิลลิลิตร ชั้นที่สามต้องค่อยๆเทแบบในคลิปเลยนะ
L
ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้แล้วก็ให้ชื่อว่า
นะ
Three Tone